ครับต้องบอกเลยนะครับว่าย่านถนนนิมมานเหมินตรงนี้เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้และมีสถานประกอบการรวมถึงร้านค้าร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการนั้นสะท้อนออกมาว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งนี้อาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียงตอบรับจากผู้ที่มาใช้สิทธิ์นะครับไม่คึกคักเท่าที่ควร อยากพาคุณผู้ชมมาดูภาพในบริเวณย่านถนนนิมมานนะครับที่ ร้านค้าที่ได้มีการเข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับแต่ประสบปัญหาในการใช้งานลูกค้าหลายรายนะครับไม่สามารถสแกนเพื่อใช้สิทธิ์ที่ร้านได้เนื่องจากต้องลงทะเบียนที่โรงแรมก่อนนะครับจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ต่อที่ร้านอาหารได้ เงื่อนไขนี้นะครับส่งผลให้ร้านอาหารหลายแห่งสูญเสียโอกาสทางธุรกิจนะครับถึงแม้ว่าจะมีลูกค้าติดต่อมาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากแต่ส่วนมากนะครับก็ไม่ทราบถึงเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่จะต้องไปสแกนลงทะเบียนเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะครับจึงจะสามารถนำมาใช้ที่ร้านอาหารได้ส่วนมากปัญหาที่พบคือลูกค้ามาสแกนใช้สิทธิ์ที่ร้านอาหารเลยนะครับแล้วไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้จึงทำให้ร้านอาหารมักเสียสิทธิ์ในการใช้งานโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งรวมถึงส่งผลให้การลงทะเบียนแอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร
ก็ส่วนมากนะคะคนที่มีภูมิลำเนาอยู่เชียงใหม่แล้วก็เขาอยากมาใช้สิทธิ์นะคะก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเขาจำกัดว่าต้องไปลงทะเบียนที่โรงแรมก่อนก็ แบบอยู่เชียงใหม่ก็ไม่ได้อยู่โรงแรมก็ใช้ไม่ได้อะค่ะ
อืมแล้วพอใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างอะอย่างคนที่
ก็ส่วนมากก็เสียดายค่ะ
อืม
เฟลที่ใช้ไม่ได้
อืม นักวิชาการเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มองกรณีของโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่งกลับเข้าสู่สภาวะปกติ หลังจากที่ต้องฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุอุทกภัยใหญ่ครั้งที่ผ่านมาทำให้ในแต่ละจังหวัดยังไม่มีกิจกรรมหรืออีเวนท์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปท่องเที่ยวยังจังหวัดนั้นๆนะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์หรือจากการใช้สิทธิ์ของโครงการที่ยังพบปัญหาและข้อจำกัดบางอย่างที่ไม่เอื้ออำนวยในการใช้งานครับ
ถึงแม้จะเป็นการจ่ายคนละครึ่งเนี่ยพอความลำบากในการใช้เงินมาเนี่ยผมมองว่ามันเงินสดมันชัดเจนกว่าเพราะฉะนั้นพอ สิ่งที่มันมีมากกับคนที่อยากจะไปใช้เนี่ยจุดต่อจุดมันแล้วถ้าเราจ่ายถนนทั้งเส้นเรารู้ว่าจ่ายตรงไหนได้แต่พอเมื่อที่คุยกันนะครับว่าพอจุดหนึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งมูลค่ามันเท่าไหร่เอง ว่าคนที่ตั้งใจมาผมว่าเขาไม่แคร์เรื่อง400คนละครึ่งกลับกลายเป็นว่าคนที่จะได้รับผลกระทบ พวกนี้นะครับก็คือเป็นผู้ประกอบการมากกว่าว่ารอแล้วเมื่อไหร่จะมาใช้ไม่แมทช์สักที
ในขณะนี้มีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ส่วนลดคงเหลือนะครับ 6,000 กับ 15 สิทธิ์ และยังคงมีแนวโน้มที่จะมีผู้ที่สนใจมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องครับ โดยสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับ ส่วนมากก็คาดหวังว่าโครงการที่จะมาฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างโครงการนี้จะมาช่วยเหลือให้กับสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะครับ อยากให้คุณผู้ชมลองไปดูสกู๊ปข่าวที่ทางทีมข่าวไทย PBS ของเราได้ไปสำรวจเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการร้านอาหารดูครับ
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นหนึ่งในจำนวนร้านอาหาร 13 แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ที่เข้าร่วมโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาติดต่อใช้บริการโครงการแล้วหลายราย แต่ทางร้านไม่สามารถให้บริการได้ เนื่องจากไม่ได้เข้าพักโรงแรมก่อนตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนด นอกจากนั้นระบบคืนเงินโครงการให้กับผู้ประกอบการที่จะดำเนินการได้ในช่วงกลางเดือนมกราคมแต่ผู้ประกอบการต้องลงทุนทุกวัน
ให้ลูกค้าทางไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนแล้วก็ค่อยมาใช้บริการที่ร้านอาหารเท่านั้นเอง
อันนี้คือปัญหาที่ร้านอาหารด้วย
ใช่เพราะว่าลูกค้าที่มาใช้เนี่ยบางคนเขาไม่รู้เขานึกว่ามาสแกนเหมือนเขานึกว่าเหมือนครั้งก่อนๆนะฮะที่มาสแกนที่ร้านอาหารได้เลยหรือใช้บริการที่ร้านอื่นๆได้เลย แต่นี่คือเหมือนว่าเราต้องไปสแกนที่โรงแรมก่อนมันก็เลยยุ่งยากนิดนึงเท่านั้นเองฮะ
มีลูกค้ามา พูดคุยมาโวยวายบ้างไหม
ก็มีทุกวัน
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดกลุ่มนี้เห็นว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งช่วยลดรายจ่ายให้แก่นักท่องเที่ยวได้แต่เพราะเดินทางมาอย่างกระทันหันจึงไม่ได้วางแผนล่วงหน้า และเห็นว่าหากมีการประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงก็คงไม่เสียสิทธิ์ที่จะเข้าพักในโรงแรม และสถานประกอบการอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการ
น่าจะแบบมีบอกก่อนว่าแบบที่ไหนได้บ้างใช้ได้บ้างแบบบางคนแบบไม่ได้หาข้อมูลมาอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่รู้ ใช่ค่ะอย่างพวกหนูก็ไม่รู้ว่าที่ไหนใช้ได้บ้างอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่ารู้ว่าโรงแรมตรงนี้ร้านค้าตรงนี้ใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ระบุว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งเป็นโครงการที่ดี แต่ควรมีการเพิ่มสถานประกอบการและเพิ่มจำนวนสิทธิ์ตลอดจนเพิ่มจำนวนเงินสนับสนุนให้มากกว่านี้ เนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในตัวเมืองและรอบนอกที่เสียหายจากน้ำท่วมได้รับการฟื้นฟูจนพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ก็เป็นแรงจูงใจเป็นแรงผลักอันหนึ่งที่จะให้คนออกมาท่องเที่ยว แต่ผมดูแล้วเป็นโครงการที่ดีของททท.ว่าททท.เนี่ยเขาเป็นฮีโร่มาหลายครั้ง ไม่ว่าจะเรื่องช้างเมื่อก่อนเขาก็ออกมาช่วยเยียวยาในช่วงวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ททท.ก็ถือว่าเป็นพระเอกที่ออกมากระตุ้นให้มีแรงจูงใจเป็นแรงผลักให้คนออกจากบ้านเข้ามาตัดสินใจในการท่องเที่ยว อีกระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างเล็ก ถือว่ากรอบท่องเที่ยวมันมีหลายตัวด้วยกันแต่ตัวเนี้ย400 บาทเนี่ยถือว่าสเกลมันยังเล็ก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแรงผลักอันดับหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยให้คนออกมานอกบ้านแล้วมาตัดสินใจเที่ยว
โครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นท่องเที่ยวในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ มีสถานประกอบการเข้าร่วม 554 แห่ง ประกอบด้วยโรงแรม 326 แห่ง ร้านอาหารและร้านกาแฟ 160 แห่ง ร้านของฝากของที่ระลึก 38 แห่ง และสปา 30 แห่ง ด้วยจำนวนสถานบริการในโครงการที่มีไม่มากนัก รวมทั้งเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆ จึงทำให้โครงการนี้ยังไม่ตรงใจนักท่องเที่ยวมากนัก สมกรานต์เครือบุญ ThaiPBS รายงาน
คุณวีรพัฒน์อย่างที่ได้ฟังไปว่าจริงๆทั่วภาคเหนือ 17 จังหวัดเนี่ยคือพื้นที่ของโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งสถานประกอบการมากกว่า 500 แห่งนอกจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ฟังเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการแล้วว่าเขาอาจจะได้รับความไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าไปดูในพื้นที่จังหวัดอื่นๆเขาเจอปัญหาในลักษณะเดียวกันหรือว่าเจอปัญหาในรูปแบบอื่นบ้างไหมครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าจังหวัดอื่นๆก็เจอปัญหาคล้ายๆกับจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่ข้าวซอยแม่สายนะครับในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเองก็เกิดปัญหาแบบเดียวกันแต่ช่วงแรกนะครับต้องยอมรับว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความสะดวก ประชาชนที่เข้ามาใช้สิทธิ์นะครับไปสแกนที่โรงแรมก่อนแล้วก็มาใช้ที่ร้านอาหารเป็นไปตามรูทนะครับแต่ว่าภายหลังพบว่าสิทธิ์ในบริเวณสถานประกอบการนั้นๆ ค่อนข้างที่จะเต็มครับมีจำนวนจำกัดและนักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเช็คข้อมูลได้ว่าสถานประกอบการแห่งนั้นหรือร้านอาหารแห่งนั้นนะครับในจังหวัดสิทธิ์เต็มหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่เราได้มีการสำรวจมาครับ
ในส่วนของโรงแรมที่พิษณุโลกนี่เขาก็สะท้อนปัญหาเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเรื่องของสิทธิ์เต็มครับ
ครับ
ก็เจอปัญหาเรื่องของสิทธิ์เต็มด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับสำหรับโรงแรมที่พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวมีเสียงจากผู้จัดการโรงแรมแห่งหนึ่งที่พิษณุโลกที่สะท้อนบอกแบบนี้นะครับว่าคนที่จะมาใช้งานของโครงการนี้พอมาสแกนแล้วปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์ขึ้นเต็มครับ
เขาก็เสียใจอะค่ะหมายถึงเขาตั้งใจมาแบบ มาเที่ยวด้วยแล้วก็มาใช้สิทธิ์ด้วยเพราะเขาก็ตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบทำไมเขาถึงไม่ได้แล้วก็อาจจะมีการเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆว่าแบบเอ๊ะหรือโรงแรมตั้งใจไม่ให้เขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางเราไม่ ได้ทำแบบนั้นแต่ว่ามันพอมันสแกนแล้วมันขึ้นว่าแบบโอเคระบบมันไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันได้สิทธิ์มาเพิ่มเนี่ยทางโรงแรมก็ยินดี
ยินดีค่ะยินดี
คุณวีรพัฒน์เราได้ฟังเสียงสะท้อนที่ค่อนข้างหลากหลายผู้ประกอบการเองก็สะท้อนว่าก็เจอปัญหาเหมือนกันทีนี้ทีมข่าวได้ไปสอบถามกับทางสำนักงานการท่องเที่ยวไหมครับททท.ว่าเขาเห็นถึงปัญหานี้อย่างไรบ้างแล้วจะมีวิธีในการแก้ไขยังไงครับ
ครับจากการลงพื้นที่ไปสอบถามผู้อำนวยการททท.สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านก็ได้มีการระบุว่าตัวเลขของผู้ที่ใช้สิทธิ์ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเงื่อนไขและการใช้งานต่างๆอาจจะยังคงมีปัญหาอยู่อยากให้คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงผู้อำนวยการททท.สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ดูนะครับ
ทำโครงการขึ้นมาด้วยค่อนข้างควิกวินนะคะเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงของการให้กำลังใจของคนภาคเหนือนะคะตัวนี้ก็ มีเสียงบ่นบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำโครงการก็มันก็ไม่สามารถถูกใจใครได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยเยียวยานะคะให้กับผู้ประกอบการเราได้ในช่วงที่ต้องการกำลังใจนะคะก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ทางทท.เรา ทำขึ้นมา ก็หวังว่า <laughs> ประชาชนนะคะผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว ก็น่าจะพอใจในระดับหนึ่ง
ครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะต้องมีการประเมินกันอีกครั้งนะครับว่า ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดให้มาท่องเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ยังอยู่ในช่วงของกรอบระยะเวลาแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่เหลืออยู่ด้วยทราบมาว่าช่วงวัน2วันมานี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ถือว่าอากาศดีทีเดียวนะคุณวีรพัฒน์อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันก็ถ้าเกิดว่าวางแผนจะไปเที่ยวช่วงนี้ก็น่าจะลงทะเบียนกันทันอยู่นะครับ